ทำไมเจ็บทั้งสองคนขณะร่วมรัก สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีปัญหาและก็มีวิธีการแก้มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าทำไมเจ็บนะฮะ ผมคนถามผมมาเยอะเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายว่าบางคนถามว่าทำไมแฟนเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ หมายถึงว่าผู้ชายอ่ะเจ็บที่น้องเคขณะมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะถามว่าทำไมหนูถึงเจ็บทำไมพี่ถึงเจ็บขณะที่มีเพศสัมพันธ์หรือหลังจากมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้ว แต่วันนี้ขอเน้นเรื่องเดียวคือขณะที่มีเพศสัมพันธ์ทำไมถึงเจ็บนะฮะสาเหตุมันมีไม่มากหรอก อยากให้คุณเนี่ยลองสังเกตดูหรือลองถามคู่ของคุณดู เรื่องเพศเรื่องบนเตียงเวลามันมีปัญหาเนี่ยสองคนผัวเมียหรือแฟนกันเนี่ยเราต้องกล้าที่จะถาม อย่างเช่นเขาบอกว่าพอมีอะไรกันอยู่แล้วเขาบอกโอ๊ยเจ็บน้องเคจังเลย หรือบางทีคุณเองรู้สึกว่าอุ๊ยเจ็บน้องสาวจังเลย ก็ต้องบอกออกไปหรือถามออกไปไม่ใช่รู้สึกเจ็บขึ้นมาแล้วก็ยังดันทุรังทำทำไปจนเกิดเป็นแผลถลอกหรือเป็นเลือดไหลทั้งคู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะอันนี้ไม่โอเคนะครับถ้ารู้สึกเจ็บมันหยุดได้ของแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะไม่มีใครมากดตั้งกฎเกณฑ์ว่าเฮ้ยทำแล้วห้ามหยุดต้องทำไปจนเสร็จเปล่าเราเจ็บเราก็บอกเฮ้ยพี่แป๊บนึงมันรู้สึกเจ็บๆนะมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาออกมาดูกันสักนิดนึงนะครับเผื่อจะได้เห็นว่าปัญหามันคืออะไรอ่ะมาดูข้อหนึ่งที่เจอบ่อยที่พบบ่อยแล้วคนมาบอกเล่าผมบ่อยๆก็คือเวลาที่เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเกิดมาจากว่าช่องคลอดแห้งนะฮะช่องคลอดแห้งคืออะไรคือผู้หญิงไม่มีน้ำหล่อลื่นหลั่งออกมานะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงทั่วไปปกติถ้าไม่เครียดมีความสุขมีอารมณ์ทางเพศเต็มที่เวลามีเพศสัมพันธ์จะมีน้ำหล่อลื่นซึ่งเป็นของเหลวลักษณะใสๆซึมไหลออกมาตลอดเวลาบางคนมีมากมีน้อยแต่ก็ต้องมีนะฮะถ้าไม่มีเนี่ยผู้ชายจะสอดใส่เข้าไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันฝืดแล้วพอมันฝืดเนี่ยมันจะทำให้เจ็บผู้ชายบางคนไม่เล้าโลมไม่ทำให้ผู้หญิงเกิดอารมณ์ทางเพศหรือบางทีผู้หญิงไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศแต่ฝืนใจให้แฟนร่วมเพศด้วยนะฮะพอสอดใส่เข้าไปน้ำหล่อลื่นยังไม่มามันก็จะเกิดอาการขูดกันเนื้อกับเนื้อขูดกันคุณลองนึกสภาพเจ็บถูกไหมฮะเจ็บแล้วถ้ายังขืนดันทุรังทำต่อไปอ่ะมันก็จะถลอกเนื้อเยื่อของผู้หญิงภายในช่องคลอดอ่ะมันอ่อนบางของผู้ชายบางคนเองก็เช่นกันนะฮะตรงส่วนหัวเนี่ยมันเป็นส่วนที่บอบบางโดนอะไรนิดหน่อยก็เจ็บได้อย่างคุณลองคิดสภาพนะเนื้อกับเนื้อถูกันไปถูกันมานานๆสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะเป็นแผลถลอกมีเลือดไหลซิบๆแน่นอนบางคนบอกเอ๊ะทำไมหลังมีเพศสัมพันธ์ถึงมีเลือดออกมารู้สึกเวลาไปฉี่แล้วแสบๆก็นี่แหละเพราะว่าคุณไม่มีน้ำหล่อลื่นดังนั้นนะฮะคำแนะนำของผมถ้าเป็นลักษณะนี้นะฮะก่อนอื่นลองเริ่มจากการที่จะมีอะไรกันทีต้องมีอารมณ์ทางเพศเยอะๆก่อนแล้วก็ต้องเล้าโลมให้มันรู้สึกฉ่ำๆก่อนผู้หญิงจะรู้ตัวเวลาที่มีอารมณ์ทางเพศเนี่ยคุณจะรู้สึกเสียวซ่านรู้สึกสบายตัวสบายช่วงล่างเสร็จหลังจากนั้นน้ำหล่อลื่นมันจะซึมออกมานั่นแหละคือพร้อมพร้อมแล้วถึงบอกพี่มาเลยหนูพร้อมแล้วพี่เข้ามาได้เลยแต่ถ้ายังไม่พร้อมต้องบอกพี่จูบหนูอีกหน่อยพี่กอดหนูอีกหน่อยพี่ดูดนมหนูหน่อยพี่บอกรักหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผู้หญิงเคลิ้มมีอารมณ์แล้วก็เกิดน้ำหล่อลื่นตามธรรมชาติออกมาแต่อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบอายุเยอะอายุแบบประมาณ สี่ สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีมันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเพศตกฮอร์โมนเพศตกก็คืออะไรคือมันเกิดจะเข้าสู่วัยทองนะครับอารมณ์แปรปรวนนะฮะฮอร์โมนเอสโตรเจนระดับมันไม่มั่นคงบางทีมันสมัยก่อนตอนสาวๆมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอเราอายุเยอะมันจะพุบฮวบอย่างนี้เลยนะฮะหรือบางทีขึ้นมาได้หน่อยก็พุบฮวบลงไปอีกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องถ้าเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยคุณสามารถไปปรึกษาแพทย์ได้เวลาไปรับการตรวจภายในหรือว่าอย่างตอนนี้ Club Gig เราก็จะมีตัวช่วยเป็นอาหารเสริมที่ชื่อว่า Passion Plus นะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลความเป็นผู้หญิงฮอร์โมนของคุณให้มันราบรื่นให้มัน smooth แล้วก็ให้มันชุ่มฉ่ำเวลามีเพศสัมพันธ์น้ำหล่อลื่นอะไรเงี้ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้สนใจทักมาที่แอดมินผมที่ ไลน์ แอท แล็บ จี นะฮะ ไลน์ แอท แล็บ จี ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็บอกว่ามาจากเทรนเนอร์วิกเดี๋ยวเขาลดให้หนึ่งร้อยบาทนะฮะอันนี้คือปัญหาแรกเกี่ยวกับน้ำหล่อลื่นมาถึงปัญหาที่สองผู้ชายผู้ชายบางคนลักษณะน้องเคผมสอนไปบ่อยๆแล้วน้องเคผู้ชายเนี่ยมันจะมีแบบว่าหัวปิดหัวปิดเป็นจำปีเหมือนของเด็กๆคุณเคยเห็นไหมเอาเปิดออกมาไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยคือลักษณะที่เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วจะเจ็บเวลาแข็งตัวเต็มที่ไม่สามารถเปิดหนังหุ้มปลายออกมาได้บางคนมันตึงมากๆเนี่ยแล้วพอดันเข้าไปในช่องคลอดมันเกิดการเสียดสีมันเกิดการที่รัดแน่นนะฮะมันก็เลยทำให้ผู้ชายบางบางคนที่หนังหุ้มปลายยังไม่เปิดเนี่ยรู้สึกเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์นานๆนะครับอันนี้ถ้าผู้ชายคนไหนหรือแฟนของคุณเนี่ยหนังหุ้มปลายไม่เปิดตามธรรมชาติเนี่ยแนะนำให้เขาไปขลิบได้ที่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการขลิบที่ง่ายๆไม่ต้องเจ็บเป็นหลายๆวันนะฮะขลิบวันเดียวสองวันอีกวันนึงใช้งานได้เลยอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพสุขลักษณะทางเพศสาเหตุที่สามนะครับเกิดมาจากผู้หญิงเกร็งนะครับผู้หญิงบางคนเคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์ที่เป็นปมนะฮะเป็นปมคืออะไรคือเคยถูกทำร้ายร่างกายหรือเคยถูกทำให้เจ็บหรือเคยเจอผู้ชายที่มีแบบน้องเคใหญ่ไม่เล้าโลมแล้วแบบสอดใส่ไปรุนแรงกระทำรุนแรงพอมามีแฟนใหม่หรือกำลังจะมามีเพศสัมพันธ์กับคนใหม่จะเกิดอาการเกร็งเกร็งด้วยความหวาดกลัวบางคนเกร็งโดยธรรมชาติเลยเพราะว่ากลัวว่าเวลาพอผู้ชายใส่เข้ามาจะเจ็บอีกหรือครั้งที่แล้วหรือ สองสาม ครั้งที่แล้วเคยมีอะไรกับแฟนแล้วมันเจ็บเฮ้ยมันแสบมันมีเลือดออกมาพอครั้งต่อไปพอแฟนจะสอดใส่เข้ามามันเกร็งอัตโนมัติเลยน้องสาวเกร็งถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณต้องฝึกที่จิตใจเราเองนะฮะด้วยการผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายอ่ะอย่างที่ผมบอกเหมือนวิธีแรกคือเล้าโลมให้มากขึ้นบอกรักกันให้มากขึ้นทำใจให้สบายๆมากขึ้นหรือบางทีวันไหนที่คุณอยู่คนเดียวแล้วมีอารมณ์ทางเพศซ้อมก่อนก็ได้ด้วยการใช้นิ้วตัวเองเนี่ยนิ้วที่ล้างมือสะอาดนะครับแล้วก็ตัดเล็บให้สั้นแล้วก็อาจจะหาเจลหล่อลื่นมาหน่อยนึงลองสอดใส่ดูว่าเวลาเราใส่นิ้วเข้าไปอ่ะมันเข้าไหมมันไม่เกร็งไหมถ้ามันยังเกร็งอยู่ก็ฝึกทำวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยนะฮะจนกว่านิ้วเราจะเข้าไปได้แล้วถึงจะไปลงสนามจริงกับผู้ชายจริงๆนะฮะอาจจะบอกเขาหน่อยก็ได้ว่าพี่ทำเบาๆพี่ช้าๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้สบายใจแล้วเขาจะได้ไม่ดันทุรังผู้ชายมันมักจะเป็นอย่างนี้เวลาจ่อหน้าถ้ำปุ๊บมันชอบดันพรวดเข้าไปอย่างนี้เลยเป็นซะส่วนใหญ่นะฮะผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแบบค่อยๆเลื้อยเข้าไปช้าๆหรอกส่วนใหญ่พอจ่อปากถ้ำปุ๊บดันปุ๊บมิดเลยสุดสุดทางฝัน นะฮะมันก็เลยจะทำให้บางทีผู้หญิงเจ็บแล้วรู้สึกเกร็งกระตุกขึ้นมาดังนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์ถ้าเราเป็นคนอย่างเงี้ยคนที่แบบไม่มีอะไรมานานๆล้างลามานานๆแล้วรู้สึกวิตกกังวลเราก็ต้องคลายความกังวลตัวเองแล้วก็บอกให้คู่ของเรารู้ด้วยว่าพี่ช้าๆหน่อยพี่รักหนูนานๆหน่อยพี่เล้าโลมหนูหน่อยอะไรเงี้ยกล้าพูดเพราะว่ามันคือความสุขของตัวเราถ้าเราไม่กล้าพูดผู้ชายเขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรมาถึงปัจจัยที่สี่อันนี้เพิ่มให้นิดนึงนะครับเพราะว่าผมเคยเจอกับตัวเองแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนหรือสาวๆหลายคนต้องเคยเจอแบบนี้เช่นเดียวกันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดพันในขณะที่เราร่วมรักกันอยู่บางทีมันไม่เห็นนะฮะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นขนขนของน้องสาวหรือขนของน้องเคของน้องชายเนี่ยบางคนผู้หญิงบางคนหรือผู้ชายบางคนขนยาวแล้วมันหลุงลังนะฮะแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเข้าไปเกี่ยวเข้าไปพันบางทีเราทำไปสักพักหนึ่งเฮ้ยทำไมมันรู้สึกแสบๆเฮ้ยทำไมมันรู้สึกแบบฝืดๆเจ็บๆติดๆขัดๆอ่ะพอดึงน้องออกมาดูอ๋อมีขนติดอยู่พันอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บหรือระคายเคืองได้ขณะที่มีเพศสัมพันธ์หรือบางคนชอบที่ตื่นเต้นไง outdoor ไงไปทะเลบ้างไปแบบโซฟงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีฝุ่นมีฝุ่นละอองหรืออะไรเล็กๆเนี่ยที่มันติดเข้าไปอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยขณะทำการบ้านกันอยู่หรือมีเพศสัมพันธ์กันอยู่แล้วมันขลุกขลักแล้วมันรู้สึกเจ็บๆแล้วลองถอนออกมาถอนออกมาดูนิดนึงนะฮะบางทีอาจจะเป็นแค่ขนติดอยู่ก็จะได้ดึงออกแล้วก็จะได้ทำต่อให้มัน smooth smooth ไม่ต้องรู้สึกว่ามันระคายเคืองทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะถ้าใครมีคำถามนะครับถามผมมาได้เลยที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมรับปรึกษาทางโทรศัพท์ด้วยแล้วก็รับปรึกษาแบบมาเจอตัวด้วยนะครับแต่ถ้าปรึกษาทางโทรศัพท์กับแบบมาเจอตัวเนี่ยสาวๆอาจจะต้องเสียค่าชั่วโมงค่าเสียเวลาให้ผมหน่อยในการปรึกษาแต่ถ้าคุณไลน์มาถามที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะฮะปรึกษาฟรีแต่ขยันพิมพ์มาหน่อยแล้วกันแล้วบางทีผมอาจจะตอบช้าตอบเร็วไปบ้างก็อย่างอนกันนะฮะแต่ยังไงผมตอบทุกคนอยู่แล้วหรือถ้าใครสนใจอยากมีความรู้เรื่องเพศสัมพันธ์มากขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่อ่อนประสบการณ์ประสบการณ์น้อยแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยผมแนะนำเลยคอร์ส basic ของผมเลยนะครับ Bed Bible นะฮะคอร์สนี้เป็น beginning ของผมเลยเป็นคอร์สเปิดตัวซึ่งมันเป็นเหมือนแบบบทเรียนเพศศึกษาเบื้องต้นนะครับให้ผู้หญิงได้เรียนรู้จักว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยเราจะมีเพศสัมพันธ์เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเราต้องรู้จักผู้ชายน้องเคหน้าตาเป็นยังไงมีกี่แบบถ้ารักสมมติน้องเคแฟนเรามันเวลาแข็งแล้วมันทิ่มลงอย่างนี้ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นแข็งขึ้นถ้าทิ่มลงเราจะใช้ท่าไหนที่จะ match กันได้การเลือกเสื้อผ้ายังไงใส่ไปยั่วผู้ชายให้ผู้ชายมีอารมณ์การจัดห้องจัดแสงไฟจัดสีผ้าปูที่นอนหรือการเอาน้ำหอมเทียนหอมต่างๆเนี่ยกลิ่นไหนปลุกอารมณ์ผู้ชายกลิ่นไหนปลุกอารมณ์ผู้หญิงสีไหนที่ผู้ชายเห็นแล้วเฮ้ยผ้าปูที่นอนสีนี้เห็นแล้วคึกคักม้าดีดม้าดีดมีอารมณ์ทางเพศหรือแบบสีไหนที่ผู้หญิงเห็นแล้วโอ้โหมีอารมณ์แค่นอนบนที่นอนสีนี้ผ้าปูที่นอนสีนี้ก็ฉ่ำแฉะแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอันเนี้ยจะมีสอนละเอียดเลยนะครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะเป็นปฐมบทของผมเลยใครสนใจประสบการณ์น้อยสาวสายแบ๊วนะฮะทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นี้นะครับแล้วก็บอกว่าอยากเรียน Bed Bible เดี๋ยวผมแนะนำให้วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ